ไม่สามารถที่จะแล่นผ่านไปมาได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับตามตอกซอกซอยนั้นก็ยังมีน้ำท่วมขังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรเนี่ยก็ยังเข้าไปลำบากพอสมควรเหมือนกันนะครับเราไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณสุภวิทย์นักเรียนตอนนี้อยู่ที่นั่นกันแล้วครับเชิญครับ
ก็ยังสูงนะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับชาวบ้านในหลายอำเภอของจังหวัดนนทบุรีครับยังต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมครับแม้ก่อนหน้านี้ครับปริมาณน้ำจะทยอยลดลงแล้วก็ตามครับแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมก็ถือว่าสูงครับ นี่คือสภาพเส้นทางถนนบางกรวยไซน้อยครับที่บริเวณหมู่ที่สองตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับที่ทีมเขาเข้าไปสำรวจและพบว่าตอนนี้ครับบนถนนน้ำยังท่วมสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรครับหากรถวิ่งไปเรื่อยๆครับระดับน้ำก็จะสูงมากไปกว่านี้เพราะถนนจะต่ำลงไปครับส่วนบ้านเรือนประชาชนในย่านนี้ครับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรโดยเรือยังเป็นพาหนะหลักครับที่จำเป็นของชาวบ้านในขณะนี้แม้ระดับน้ำครับแต่ทยอยลดลงไปอย่างต่อเนื่องครับแต่ก็ยังถือว่าสูงพอสมควร โดยเส้นทางสายนี้ครับรถเล็กยังไม่สามารถใช้ทางได้จะมีเพียงรถรถสูงเท่านั้นครับที่ยังวิ่งเข้าออกโดยน้ำจากคลองอ้อมในตอนนี้ครับก็ยังสูงและเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมคลองนะครับและบนสะพานปูนข้ามคลองครับซึ่งเป็นเส้นทางบางกรวยไซน้อยชาวบ้านในย่านนี้ครับมีการนำรถมาจอดนับร้อยคันเพื่อหนีน้ำท่วม และในวันนี้ครับต้องจับตาการทวงถามความคืบหน้าของชาวบ้านที่มีการเรียกร้องให้ทางกทมครับเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเติมว่าจะได้ข้อสรุปออกมาเป็นอย่างไรครับ ครับเมื่อคืนนี้ทีมข่าวได้ไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นศูนย์พักพิงของชาวบ้านที่วัดจันทร์ครับอำเภอบางกรวยซึ่งชาวบ้านหลายคนครับก็เห็นด้วยที่ทางกทมจะมีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเติมครับติดตามจากรายงานของคุณนริชาวรรณบวรครับ
วันนี้นะครับทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจภายในวัดจันทร์นะครับในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งวัดแห่งนี้นะครับถือเป็นศูนย์พักพิงที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบางกรวยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าภายในวัดนะครับยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วครับ
ภายในวัดจันทร์มีศูนย์พักพิงชั่วคราวอยู่สองศูนย์ รองรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในชุมชนรอบวัด และภายในวัดกว่าหนึ่งร้อยครอบครัว รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูป และถือเป็นพื้นที่แห่งสุดท้ายในอำเภอบางกรวยที่ถูกน้ำท่วม หลังกำแพงของหมู่บ้านศรีบัณฑิตสามเกิดพังลงเนื่องจากไม่สามารถต้านทานกระแสน้ำได้ ส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมภายในวัดอย่างรวดเร็ว นันทพงษ์แก้วกาพาทีมข่าวเข้าไปสำรวจภายในบ้านพักของตัวเองซึ่งอยู่ด้านหลังของวัด ที่ต้องเดินไปตามทางไม้ยกสูงที่ทางวัดสร้างขึ้น ลอดใต้ศาลาวัดไปด้วยความยากลำบาก ประกอบกับบ้านอยู่ติดกับคลองบางกรวยทำให้น้ำท่วมสูงจนมิดชั้นหนึ่งของบ้าน
ท่วมมานานแค่ไหน
อันนี้มันจะมันเดือนกว่าแล้วครับ
แล้วน้ำตรงในในนี้นี่สูงเท่าไหร่
สูงแล้วก็ประมาณเท่านี้ครับ ถ้าลงใต้สะพาน อันนี้ยกสะพานสองรอบแล้ว เมื่อก่อนก็สะพานก็ระดับต่ำกว่านี้อีก ตอนนี้ยกสะพานเข้ามาอีก ตอนนี้มันถึงนี่แล้ว แต่ว่าน้ำขึ้นสองเวลา เช้าตอนเช้าประมาณสักสี่โมง แล้วก็ตอนบ่ายก็สี่โมงเหมือนกัน
ระดับน้ำที่ท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรทำให้ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออก กว่า หกสิบ ครอบครัวต้องย้ายมาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวของวัด แต่ยังมีชาวบ้านอีก เจ็ดสิบห้า ครอบครัวที่ต้องการย้ายออกจากบ้านแต่ศูนย์พักพิงชั่วคราวไม่สามารถรองรับได้ ชาวบ้านจึงอยากวิงวอนให้กรุงเทพมหานคร เร่งระบายน้ำให้มากที่สุดเท่าที่กรุงเทพมหานครจะสามารถรับไหว
คือว่าถ้าถ้าเป็นสภาพความจิตใจผมว่าได้ผมทางด้านจิตใจเพราะเห็นว่าถ้าทางอื่นรับน้ำมันก็จะได้น้ำระบายไปหลายๆด้าน คือเหมือนกับว่าเราไปปิดหน้าวัดเนี่ยน้ำจะไม่ออก อย่างน้อยก็ให้น้ำถ่ายเทคือให้รับน้ำไปมั่ง เหมือนกับบิ๊กแบ็กอะถ้าบิ๊กแบ็กอะคนด้านด้านในจะท่วม สมมติผมไม่บิ๊กแบ็กนะถ้าด้านโน้นไม่ไม่ท่วมน้ำจะต่างระดับกันคือมันมีผลด้านจิตใจ
นอกจากปัญหาน้ำที่ท่วมขังมานานกว่าหนึ่งเดือนและการระบายน้ำออกที่ล่าช้า ปัญหาของขยะที่ลอยมาตามน้ำและสภาพน้ำที่เริ่มเน่าเสีย จนเริ่มมีชาวบ้านล้มป่วยไม่เว้นแต่ละวันเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ชาวบางกรวยอยากให้ผู้รับผิดชอบเข้ามาแก้ไขให้เร็วที่สุด ธนพงษ์ทันธานนท์ถ่ายภาพ นฤชาวรรณบวรสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน
ครับนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณสุภวิทย์นักเรียนนะครับต้องบอกว่ายังเดือดร้อนอยู่อย่างต่อเนื่องชาวชุมชนบางกรวยนะครับน้ำก็ยังลดระดับไปแต่ก็ยังมีความสูงอยู่
ค่ะ อืม
และที่เห็นในภาพเนี่ยขยะลอยเต็มไปหมดเลยเรื่องสุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สรุปว่าในกรุงเทพพื้นที่ชั้นในเริ่มดีขึ้น แต่ว่าโดยรอบนอกเนี่ยยังสาหัสอยู่
ยังท่วมขังอยู่
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูปัญหาตอนนี้ที่เป็นประเด็นใหญ่ในสังคมก็เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ออกมาหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนในเรื่องของเงินเยียวยาในช่วงนี้
ครับ อืม มาซ้ำเติมในช่วงนี้
ใช่แล้วนะคะ ก็มีการโทรเข้ามาค่ะ ให้ประชาชนโอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นวิธีการเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกอาละวาดมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเรื่องนี้จากพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกัญญารัตน์สวัสดีคุณสิทธิเดชครับ
ค่ะ ตอนนี้มีคนโทรเข้ามาแจ้งทาง เอ่อ ทางตำรวจ แล้วก็มีการร้องเรียนเข้ามามากน้อยแค่ไหนคะเรื่องนี้
ครับคืออย่างนี้ครับนอกเหนือจากที่มีการร้องเรียนผ่านหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งห้าเก้าเก้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ดูแล
ค่ะ
ครับ
เรื่อง ความปลอดภัยเรื่องการน้ำท่วมนะครับก็ยังมีผู้เสียหายบางคนได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เกิดจากกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่อาศัยความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งเมื่อกี้ทางคุณกัญญารัตน์คุณสิทธิเดชก็ได้ ฉายภาพไม่เห็นแล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนกันจริงๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ปรากฏว่ากลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ยังอาศัยพฤติกรรมต้มตุ๋นแบบเดิมครับไปหลอกเขาว่าให้ไปลงทะเบียนรับเงินชดเชยจากรัฐบาลครับ
ค่ะ
ครับ
เขาจะเริ่มกันอย่างนี้ครับจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย หลายพื้นที่น้ำเริ่มลดแล้วนะครับแล้วก็รัฐบาลเองก็ได้ประกาศที่จะมีเงินชดเชยช่วยเหลือครอบครัวละ
ครับ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
ครับ
ในส่วนกรุงเทพมหานครอาจจะเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
หลักการก็คือต้องไปแจ้งที่สำนักงานเขตหรือที่ที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่ทำการท้องถิ่น แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ฉลาดครับจะสุ่มตัวอย่างไปที่บ้านต่างๆที่มีน้ำท่วม
ครับ
แล้วก็หลอกถามด้วยว่าน้ำท่วมแล้วมีความเสียหายเท่าไหร่อะไรยังไง พอเหยื่อหลงเชื่อก็จะเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ก็ทำให้อกเห็นใจแล้วก็จะประเมินราคาให้สูงกว่าความเป็นจริงครับนี่ข้อแรกเลย
ค่ะ
ก็สมมติเราบอกว่าเราสูญเสียประมาณสักหกหมื่นบาทเขาบอกเอ๊ะฟังดูแล้วน่าจะประมาณสักแสนกว่าบาท
ครับ
แล้วอยากได้เงินเร็วไหมถ้ารอห้าพันเนี่ยอาจจะช้าไปแล้วก็เขาจะให้ตามความเป็นจริงแต่ เขาบอกว่าอย่างนี้ ช่วย เอาหมายเลข เอ ที เอ็ม เข้ามาแล้วจะโอนเงินผ่านให้
ค่ะ
หลอกไปหลอกมาเงี้ยครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเอาบอกว่าเอาหมายเลข เอ ที เอ็ม เนี่ยไปลงทะเบียน ส่วนใหญ่นะจะหลอกเหยื่อที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนครับ
อืม
ไปหลอกให้ไปที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็หลอกกดหมายเลขนั้นหมายเลขนี้แล้วสุดท้ายก็เงินก็หายไป
อ่า
ครับ
นี่เป็นวิธีการที่หนึ่งครับ
ค่ะ
วิธีการที่สองก็หลอกถามแบบเดียวกันครับแต่คราวนี้เมื่อสอบถามว่าเหยื่อยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะหลอกว่าให้เอาหมายเลขบัตรเครดิตซึ่งไม่ใช่มีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ไปลงทะเบียน
ครับ
ค่ะ
พอบอกลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บทีนี้ให้พลิกด้านหลังครับด้านหลังจะมีหมายเลขรหัสลับสามตัวของแต่ละบัตร
ใช่ค่ะ
แล้วพอบอกเรียบร้อยไปปุ๊บเงินเหล่านั้นก็จะหายไป
อืม
นะครับท่านผู้บัญชาการแห่งชาตินั้นก็ได้ให้สืบเสาะมาปรากฏว่า เคยมีการจับกุมมาแล้วแต่ว่าเป็นเหตุอื่นแต่คราวนี้มาอ้างกันแบบนี้เนี่ยต้องขอโทษนะครับว่าหลายกรณีนั้นเป็นกลุ่มอาศัยฐาน ฐานของเครื่องโทรศัพท์มาจากต่างประเทศครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับที่เราทราบก็คือขอโทษครับไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนประเทศนั้นแต่ว่าเขาไปอาศัยฐานข้อมูลตรงนั้นคือที่ประเทศจีนและประเทศไต้หวัน
ค่ะ
ครับ
นะครับหลอก ตุ๋นเหยื่อดังนั้นอยากประชาสัมพันธ์เลยครับว่าพี่น้องประชาชนนั้น เท่าที่เราตรวจสอบนั้นนะครับว่า ไม่มีครับที่ต้องให้มีการแจ้งหมายเลขโทรแจ้งหมายเลข เอ ที เอ็ม หมายเลขบัตรเครดิตผ่านทางออนผ่านทางโทรศัพท์หรือผ่านทางออนไลน์ ผู้เสียหายจะต้องไปแจ้งกับเจ้าที่เขตหรือเจ้าที่อำเภอหรือเจ้าที่ท้องถิ่นนั้นเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับพร้อมหลักฐานหรือมอบอำนาจไปดังนั้นท่านที่ถูกแจ้งคนมาตรวจสอบอ้างว่าเจ้าที่เขตต่างๆนั้นอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดครับ
ค่ะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้บ้างแล้วหรือยังคะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับพวกนี้เป็นเป็นแก๊งเดิมๆซึ่งมีอยู่หลายแก๊งนะครับที่จับกุมไปแล้วก็มี ที่กลุ่มเดิมที่หลบหนีการจับกุมเก่าแต่เดิมอาจจะอ้างเรื่องการตกทองอาจจะอ้างเรื่องอย่างอื่นคราวนี้มาอ้างเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะครับเรากำลังเรียนตรงๆว่าท่านผู้บัญชาการแห่งชาติกำลังมอบให้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในเจ้าของพื้นที่นั้นติดตามจากข้อมูลที่มีผู้มาแจ้งความและติดตามจากข้อมูลที่ได้จากหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนั้นกำลังติดตามอย่างโดยใกล้ชิดครับ
ครับแล้วตอนนี้ทางด้านตำรวจเองมีการออกมาตรการอะไรเพื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าเพื่อเข้ามาช่วยเหลือประชาชนที่อาจจะถูกหลอกลวงหรือว่าคนที่ถูกหลอกลวงไปแล้วอย่างไรบ้างฮะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับเริ่มจากอันแรกก่อนวิธีการป้องกันดีที่สุดก็คือถ้ามีการแจ้งโทรมาทางโทรศัพท์บอกว่าเป็นเจ้าที่เขตเจ้าที่ อำเภอเนี่ยข้อแรกพี่น้องประชาชนป้องกันตัวง่ายๆนะครับคือ บอกว่าไม่รับโทรศัพท์
ค่ะ
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
คือไม่เชื่อไว้ก่อน
ค่ะ
ข้อที่สองถึงแม้จะหลงเชื่อพูดคุยไปแล้วก็อย่าให้หมายเลขอะไรไปกับใครทุกเรื่อง
อืม
แม้แต่หมายเลขบัตรประชาชน นี่คือวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดครับ ส่วนการปราบปรามนั้นเป็นหน้าที่ของที่ตำรวจที่กำลังวางสายแล้วก็วางดำเนินการประสานงานกับทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเราประสานงานกับเจ้าที่ตำรวจของจีนและของไต้หวันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็โยงใยกับกลุ่มที่จับกุมมาแล้วเนี่ยนะครับว่ามีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างไรนี่เป็นวิธีการป้องกันตัวที่ดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเลยครับ
ครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ตรวจสอบเท่านี้ก่อนค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ ท่านโฆษกคะ
ครับขอบพระคุณครับ
คุณนะครับก็ต้องฝากเตือนประชาชนด้วยนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ให้ระวัง
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดมีใครต้องการที่จะให้ให้เงินเยียวยาที่บอกว่าเรื่องของ
ค่ะ
ห้าพัน บาทหรือว่าจะให้มากกว่านั้นก็ตามเนี่ยไม่มีจริงเด็ดขาดให้เดินไปที่
อืม อืม
เอ ที เอ็ม เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไป
ค่ะ
ผมก็โดนมาแล้วโทรมาบอกให้เดินไปที่
อา
เอ ที เอ็ม ผมก็บอกว่าไม่จำเป็นเลยครับ
อา ก็คือสรุปว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายในการโทรศัพท์เข้ามาหาประชาชนประชาชนต้องไปที่เขตพื้นที่นั้นๆ
อืม ครับ
เพื่อรับเงินเยียวยาเอง
ต้องนำเอกสารออกมายืนยันไปที่เขตนั้นๆเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ระดับน้ำในหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครต้องบอกว่าลดลงเกือบจะทุกพื้นที่แล้วยกเว้นบริเวณรอบนอกกรุงเทพมหานครนะครับที่ยังน้ำท่วมสูงอยู่รวมไปถึงบางบอนด้วยน้ำท่วมขังเป็นจุดๆนะครับเราไปติดตามได้จากรายละเอียดของคุณธนาวุฒิเมืองสุขกันครับเชิญครับ
อา ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมขอบคุณพระคุณมากครับวันนี้ระดับน้ำในพื้นที่บางบอนลดระดับลงจนใกล้จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้แล้วครับแล้วก็ยังมีคำถามมาจากผู้ที่เป็นเจ้าของห้องเช่าถึงเรื่องของเงินชดเชยเยียวยาช่วยเหลือผลกระทบจากภัยน้ำท่วมด้วยครับ เช้านี้ระดับน้ำโดยทั่วไปในบริเวณเขตพื้นที่บางบอนลดลงเรื่อยๆบางพื้นที่ก็แห้งสนิทแล้วถ้าเข้ามาทางเส้นทางเทียนทะเลมาแยกบางบอนถ้าข้ามทางรถไฟมาก็จะท่วมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนที่แยกบางบอนก็ยังท่วมอยู่ในระยะหนึ่งร้อยกว่าเมตรเพราะที่นี่มีลักษณะเป็นแอ่งครับระดับน้ำก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรรถเล็กเริ่มวิ่งสัญจรไปมาได้แล้ว ที่น่าสนใจคือระดับน้ำที่ลดลงจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้บ้างก็ได้เป็นวันทำงานเริ่มต้นของใครหลายคนอย่างแม่ค้าข้าวแกงคนนี้เป็นเจ้าเดียวในบริเวณแยกบางบอนแห่งนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นขวัญใจของผู้ใช้แรงงานคนขับรถรับจ้างหลายต่อหลายคนก็กลับมาเปิดร้านวันแรกหลังจากหยุดไปสิบกว่าวัน อืมอ่า
ใช่เลยค่ะในร้านเสียหายหมดเลยค่ะ
โอเค ป้า ปิดร้านมานานเท่าไหร่เนี่ย
อาทิตย์ฝ่าประมาณสิบกว่าวันแล้วค่ะเพราะ
เหรอ
ราคาน้ำเริ่มมีแล้วก็จะน้ำลดเนี่ยวันนี้เพิ่งจะขายวันแรก
เหรอแล้วปกติขายอยู่นี่ขายมานานกี่กี่ปีแล้ว
ก็ขายมา นานแล้วค่ะ
อ่ะ
ขายอยู่ตรงนี้แหละ
อืมก็จะเห็นสามแยกบางบอน
จ้าจ้า
มาตลอด
จ้า
ลูกค้าเยอะไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ
เหรอ
ก็อาศัยคนขับรถตู้มั่งคนผ่านไปผ่านมา
อ๋อแล้วนี่ตอนนี้เลิกขายน้ำน้ำมันขึ้นใช่ไหมเพราะว่า
จ้าจ้าน้ำท่วมขายไม่ได้ลูกค้าก็กลับบ้านหมด
อืม
ไม่มีคนมาซื้อ
หยุดไปนานเท่าไหร่
ก็ประมาณ ประมาณสิบวันได้ค่ะ
สิบวันได้โอ้รายได้หายไปเยอะเลย
จ้ะ อดเลยอ่ะ
นั้นป้ายังพาทีมข่าวของเราไปดูห้องเช่าที่ทำเป็นร้านเสริมสวยซึ่งถูกน้ำท่วมขังได้รับความเสียหายด้วยก็มีคำถามมาจากป้าบุญช่วยว่ากรณีที่เป็นห้องเช่าและได้รับความเสียหายเช่นนี้ใครจะเข้ามารับผิดชอบและจะรับผิดชอบอย่างไร
เช่าที่เขาอยู่ค่ะเช่าที่เขาทำมาหากินอยู่
อ่าแล้ว อืมข้าวของเสียหายเยอะอย่างเงี้ย
แต่ เนี่ยเสียหายเยอะแล้วไม่มีใครมาถามมาดูเลยว่ามันเป็นยังไงกันอะไรมั่งแล้วจะ
อืมแล้วมันมันเช่าเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
คือเราเช่าเจ้าของที่เขาแต่นี้แบบว่าคือเจ้าของที่เขาอะเขาไม่มายุ่งหรอกแต่ถึงเวลาเราก็เอาเงินมาให้เขา
อืม
แต่ทีนี้เราอยากให้มาดูกันมั่งเนี่ย พวกแถวเนี้ยไม่มีใครมาดูเลยว่าเออเป็นยังไงกันน้ำท่วมอะไรเสียหายมั่งไม่เคยมีใครมาดู
อืม ที่เช่าก็น่าจะได้รับความช่วยเหลือ
จ้ะ จ้ะ
นะเพราะว่าข้าวของเสียหายเยอะ
ถึงไม่ช่วยก็เออมาถามให้ชื่นใจสักหน่อยว่าเออเป็นยังไงอะไรเสียหายมั่งนะยังไงเนี่ยไม่มีใครมาดูเลยจนเนี่ยน้ำลดละ
ครับ ประเด็นเรื่องของเงินชดเชยช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมก็ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าติดตามต่อนะครับระหว่างผู้ที่เสียหายและผู้ที่รับผิดชอบซึ่งทีมข่าวของเราก็จะรายงานความคืบหน้าของเรื่องนี้เป็นระยะนะครับช่วงนี้ขอเชิญกลับไปที่สถานีครับ
ครับต้องขอขอบคุณคุณณัฐราวุฒิเมืองสุขนะครับรายงานสดมาเลยนะครับจากทางด้านบางบอนตอนนี้หลากหลายพื้นที่ยังน้ำท่วมขังคนก็เริ่มที่จะออกไปของเงินฟื้นฟูเยียวยา
ค่ะ
ห้าพัน บาทแล้วทยอยกันออกไปจนถึง
ค่ะ
<coughs> สิ้นเดือนธันวาคมขออภัยครับ
สิ้นเดือนธันวานะคะไม่เป็นไรค่ะ
อืม ครับ
นะคะะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปต่อที่ลพบุรีกันเลยนะคะไปดูเรื่องของกำลังทหารไทยแล้วก็สหรัฐตอนนี้มีการเร่งกู้ฟื้นฟูโรงพยาบาลเพื่อทำการส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ
ครับ
ตอนนี้ที่ถูกน้ำท่วม